ข่าวด่วนครับทุกคน น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ ล่าสุด น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มอบเงินให้กับทีมงานคอนวอยครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นนะครับว่าทางช่องบอลหลับบอนอนลำเพลิน Official ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอครับเอาเงินที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือบอสน้อยของทีมงานคอนวอยเนี่ยครับทุกคนไปแจกจ่ายให้กับทีมงานคอนวอยทุกชีวิตนะครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับทีมงานคอนวอยเนี่ยก็เผยความรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนดีมากๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ทางช่างทางทีมงานคอนวอยต่างๆ ก็ได้มีการ อัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อวยพรให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดังๆ ปังๆ ขึ้นไปนั่นเองครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ทีมงานคอนวอยเนาะดีใจหนักมากที่ได้รางวัลน้ำใจจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องเนี่ยมีน้ำใจแล้วก็รู้จักแบ่งปันให้กับทีมงานอยู่เสมอๆนะครับบางทีเนี่ยหลังกล้องเราก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้ใครบ้างนู่นนี่นั่นให้รางวัลน้ำใจกับใครท่านไหนบ้างนะครับแต่วันนี้นะครับทางทีมงานบหลับบนอนเนาะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่าเงินก้อนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้ตั้งแต่วันที่อยู่พัทยาแล้วนะครับแต่วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสเอามาแจกจ่ายกับทีมงานนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทีมงานคอนวอยเนี่ยนะครับก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะทุกคนในการถ่ายคลิปวิดีโออะไรต่างๆเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังค่อนข้างที่จะทำงานหนักเช่นเดียวกันนะครับทุกคนยิ่งตอนนี้หน้าฝนด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่า น้องเนี่ยมีการให้อยู่แล้วแหละแต่ว่าทางทีมงานคอนวอยเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบมีเวลาไปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับในการที่แบบว่าน้องเนี่ยให้นะครับแต่ทีเนี้ยเขาได้มีการโพสต์ลงครับในวันที่ได้เอาไปแจกจ่ายนั่นเองครับทุกคนเราจะได้เห็นเนาะ ว่า ทางคุณพ่อทีมงานคอนวอยเนี่ยก็ได้มีการเอาปัจจัยนะครับไปแจกจ่ายกันครับทุกคนแล้วก็ซึ่งเป็นกำลังใจเนาะถือว่าเป็นกำลังใจนั่นเองครับทุกคนเนาะ ทางทีมงานบอหลับบอนอนลำเพลิน Official ก็ได้มีการนะครับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าลืมลงมัวแต่หาปลานะครับขอบคุณบอสน้อยที่เติมกำลังใจให้กับทีมงานคอนวอยทุกแผนกครับแฮชแท็กอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เองครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คือน้องเนี่ยทำงานไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็น มาร้องในผับต่อนะครับมาร้องในร้านอาหารต่อ ต้องบอกว่าทีมงานคอนวอยเนาะทุกคนบางทีเนี่ยงานถูกยกเลิกนะครับเขาก็ไม่ได้มีรายได้เนาะทุกคนถูกยกเลิกปุ๊บนะครับสิ่งที่ขาดรายได้นั่นก็คือทีมงานเบื้องหลังต่างๆครับซึ่งน้องก็ไม่เคยลืมที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับทางทีมงานคอนวอยหรือทางทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะทุกคนอย่างที่บอสโจเคยได้บอกไปนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมายืนตรงนี้จะไม่มีจุดยืนเลยนะครับถ้าไม่มีทีมงานคอนวอยถ้าไม่มีทีมงานคนที่อยู่เบื้องหลังต่างๆอาจจะสง่างามไม่ได้เลยถ้าไม่มีทีมงานแดนเซอร์ถ้าไม่มีทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็จะร้องเพลงเพราะๆไม่ได้เลยนะครับแล้วน้องก็ไม่ลืมที่จะตอบแทนพระคุณของทุกคนนะครับทุกคนเนาะวันนี้ โอ้โหจะเห็นได้ว่า ทีมงานคอนวอยเนี่ยดีใจกันหนักมากเลยนะครับนะที่ได้รับรางวัลน้ำใจจากบอสน้อยเนาะเขาเรียกกันบอสน้อยนะสำหรับทีมงานคอนวอยนะทุกคนวันนี้ก็ดีใจกับทางพี่ๆทีมงานมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าน้องนะครับทุกคนเนาะช่วยเหลือแบ่งปันนะครับกับคนอื่นเสมอครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยอย่างบางทีเนาะไปช่วยเหลือคนพิการไปช่วยเหลือคนที่ยากไร้ต่างๆคนเล่ร่อนต่างๆอุ๋งอิงเนี่ยช่วยเหลืออยู่เสมอนี่ครับทุกคนเนาะเป็นคนที่จิตใจดีน้ำใจงามมากๆและล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปวิดีโอคลิปนึงเนาะของคุณยายที่พิการแล้วก็อยู่กับลูกตามลำพังนะครับทุกคนมีช่องนึงเข้าไปสัมภาษณ์ ท่านนะครับท่านก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เข้าไปมอบสิ่งดีๆให้นะครับพอมารู้ทีหลังเนี่ยหลังจากที่คนในหมู่บ้านแตกตื่นว่านี่แหละนักร้องชื่อดังมาอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาของมามอบให้ถึงบ้านเลยนะครับแล้วน้องที่เป็นลูกสาวเนาะก็บอกดีใจหนักมากที่ได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวจริงแล้วก็ไม่คิดว่าพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเอาของรางวัลน้ำใจมาให้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆแล้วก็คุณยายเนี่ยก็ดีใจมากๆและตอนนี้นะครับทุกคนนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้นำเป็นเหล็ก เป็นวัสดุก่อสร้างเนาะเข้าไปเรื่อยๆครับทุกคนเนาะเข้าไปเรื่อยๆอุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่าหลังจากจบหน้าฝนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางศรีสะเกษสร้างบ้านเขาก็น่าจะไปดำเนินการต่อที่บ้านคุณยายพิการนะครับที่น้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็แม่หน่อยครอบครัวของเขาเนี่ยได้มีการเข้าไปช่วยเหลือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้อิฐหินปูนทรายทยอยเข้าเรื่อยๆเลยนะครับถ้าใครไม่ได้มีโอกาสเนาะเข้าไปอัปเดตของสองแม่ลูกท่านนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่านะครับโอ้โหดีใจเนาะก็ถือได้ว่าเป็นนางฟ้ามาโปรดกันเลยทีเดียวนะบ้านก็เดี๋ยวคิดว่านะครับสองแม่ลูกก็น่าจะได้เป็นมีบ้านที่ดีกว่านี้อยู่ครับทุกคนต้องเห็นได้ว่าแบบถ้าใครได้มีโอกาสได้เห็นบ้านเนาะก็จะเป็นห้องเดียวแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไปร่วมบริจาค ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบ้านให้แต่มันยังไม่เสร็จนะครับทุกคนมันก็จะขาดในเรื่องของเหล็กในเรื่องของ เสาต่างๆครับทุกคนที่ยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้ก็คือมีน้องแล้วก็มีพ่อช้างเนาะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยครับทุกคนก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆแล้วก็เราได้เห็นเนาะผู้นำหมู่บ้านก็ได้ออกมาพูดว่าโหชื่นชมในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆชื่นชมพ่อช้างมากๆศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนั่นเองครับทุกคนซึ่งน้องเนี่ยไปเห็นในแอปดำนะสำหรับคลิปวิดีโอของคุณยายกับคุณหลานเนี่ยครับทุกคนซึ่งหลานสาวเนาะน่าสงสารมากซึ่งแบบ ชอบเล่นตุ๊กตานะครับแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นเหมือนกับออทิสติกด้วยครับทุกคนเนาะทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณยายด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าน้องก็ไปเติมเต็มพลังให้กันแล้วกันเนาะให้สู้ต่อไปนะครับคุณยายเนี่ยก็ได้เผยนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีแค่เงินเบี้ยคนพิการเท่านั้นเองนะครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็ตั้งแต่น้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างๆเข้าไปช่วยเหลือด้วยเช่นกันครับทุกคนเหล่าบรรดา FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มีการหยิบยื่นเข้าไปช่วยด้วยนะครับไม่ใช่แค่น้องเนาะซึ่งน้องก็เหมือนกับเปิดทางไว้แล้วให้คนเข้าไปช่วยนะครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนะครับคนที่น้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราก็ได้เห็นแล้วนะครับโมเมนต์น่ารักน่ารักของทีมงานคอนวอยนะครับที่ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะยิ่งส่งเสริมให้น้องเนี่ยดังแล้วก็ปังทวีคูณขึ้นไปอีกสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้ก็คือมาแรงสุดๆเมื่อวานนี้ก็ทำเอาเป็นโหตะกร้าแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตะกร้าของครูเบียร์แล้วก็คุณเนเงินเนาะแตกเขาบอกว่าไปเยอะมากเลยแล้วก็เมื่อเช้าอุ้มข่าวกระแสได้นำเสนอไปว่ามันมีคนกดไลค์กดเคาะหัวใจเนี่ย5ล้านจริงๆเราไม่ใช่นะครับจริงๆ15ล้านนะทุกคนเนาะต้องขอไปทุกคนด้วยเมื่อเช้านี้นะครับคนเคาะหัวใจ15ล้านแล้วก็ได้เป็นดาวรุ่งอีกเมื่อคืนนี้ก็ติดอันดับ ในแอปดำไปนั่นเองนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ถือได้ว่าเมื่อวานนี้มีเน็ตไอดอลหลายคนเลยที่เข้าไปให้กำลังใจน้องไม่ว่าจะเป็นพี่เอแคร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีใครอีกมีน้องโอลีฟนะมีหลายท่านเลยที่ก็ไปให้กำลังใจน้องนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ถือได้ว่าปังสุดๆถึงแม้งานจะถูกยกเลิกเนาะแต่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันน้ำใจให้กับเหล่าบรรดาทีมงานคอนวอยต่างๆนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ